วยเก็บภาพสวยๆนะจ๊ะ
เก็บอันเก็บเทละเก็บเทละอัน เก็บละเสาะเทละยอดบ่ได้พ่อแม่พี่น้องยานบ่ได้หลายหลุมเอาซุ้มเอาซุ้มเอา
อืม เลิศเลิศค่ะค่ะเอาเลิศเลิศ
เรื่องงามค่ะค่ะ
เอาเฮ็ดดีๆแล้วสิส่งรูปไปให้นำ หนึ่งสองสามเลิศค่ะเลิศเลิศ บ้านเดี๋ยวส่งรูปมันนั่นให้อยู่
รูปยังคะ
อันรูปอันนั้น
คำคำใหม่มาบอกให้ฟังเลยนะบัดสิว่าอีกละ
มาสิเว้าคือน้ำหัวแต่หน่อยว่าแต่
โอ้ บัดสิว่าขึ้นเอาผัวตะหน่อยพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นตาแม่มันลูกมันก็เอาผัวตะหน่อยคือกันละ
เอ้ย หัวสะถอบ่ดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ฮัลโหลคุณเอนจอย
ดีค่ะสวัสดีค่ะทั้งสวยทั้งดี
พูน มามามากันอีกแล้วพี่น้องจ้าเลิกงานแล้วเห็นแดดว่าได้นัดกันเข้าป่า
ลมกระแห้งมา
ลมกะแห้งแห้งพัดแพดกับพี่จอจะมาสิปิวลงข้างทางพี่น้องจ้าลมแห้งค่ะอีหลีมื้อนี้สิมาจอเบิ่งผักเสียนมามาเบิ่งผักต่างๆผักตามฤดูกาลเฮาล่ะเนาะว่าสิพ่อเก็บได้ละไปเนาะ มาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันได้อพี่น้องแต่ว่าก่อนเรียนใส่เบิ่งดอกไม้ป่าจะแม่นเล่างามค่ะโอ้ยดอกเอ็นโมนนี่แหมนี่พี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่งเบิ่งดอกเอ็นโมนนี่จะแม่นเล่างามเนาะนี่เบิ่งดอกไม้ไปก่อนเด้อจ้ะเด้อนี่ ดอกไม้เธอช่างสวยเหลือเกินนี่ นี่เบิ่งเบิ่งพี่น้องเทิงเทิงผุนแม่นเบิดเลยได้ยินเสียงลมบ่จ้ะ ได้ยินเสียงลมบ่ ผักซี่เลืองซี่หลอบ สวัสดีค่ะพุ่นอันสวัสดีในกล่องพี่จอยกับพี่น้องจ๋า <laughs> ได้ยินบ่นอทั้งพุ่น เบิ่งแต่มือเอากันแล้วกันอันเก็บผักซี่หลอก โอ้ยลมลมขออนุญาตปิดกันได้อลมแห้งค่ะจ้ะ มันเข่ากล่องบ่พุ่นนะโอ้ยเอามือไป พองใส่จะเป็นเจ้าสิสัมผัสได้เนาะมาดาม เดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อนก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บผักเสียน มาเก็บผักซี่หลอมก่อนกันแล้วกัน เพื่อได้ไปเอิงไปออมใส่ นั่นใส่นี่เนาะมันกำลังอ่อนๆนี่ เก็บนี่เห็นบ่ งามไปได้ เก็บทุกอย่างที่ขวางหน้าอีกเหมือนเดิมนะจ๊ะเด้อพี่น้องจ๋าทุกอย่างที่กินได้ ผักปลอดสารพิษ ผักป่าหน้าลองนะจ๊ะ มันจะเป็นเล่างามนี่นี่ค่ะเราได้บานนะบานใส่กันนี่งามค่ะพี่น้องจ๋า จะเป็นเจ้างามเนาะ เป็นผืนเป็นอันนี้อยู่พี่น้องเบิ่งซอยแพทน่ะจ้ะ ไปงามมาทางนี้ลมพอบ่แห้งเนาะ ไป นำยายจอยไปไปเบิ่ง ไปเบิ่งผักเสียนเฮาว้ายนี่ บ่ทันได้ไปหอดง่ายล่ะเก็บผักก่อนเด้อยายจอยเอ้ยข่อยเก็บก่อน ขออนุญาตเก็บผักซี่หลอกก่อนจ้ะน้องงาม นี่ <laughs> ยอดงามงามก็ได้ รั่วรั่วอยู่พี่น้องจ๋า อยากสิบอกว่าผักซี่ล้อมนี่ กินแล้วหอมคือ คือหยอดบักบักกอกเลยเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋า แต่เราก็ต้องเอาอ่อนๆเพิ่นจังซี่เด้อจ้ะเด้อ เห็นบ่พี่น้อง งามหลาย เก็บผักซี่ล้อมไปเถอะถ้าออม ออมปนกันไปนั่นแหละกับ โอ้ยมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเสียดายบ่ได้แกงลงคลิปแต่มื้อหน้าสิแกงลงให้เบิ่งเลยจ้ะ บักหอยที่เหลือจากกินที่แพทหนึ่งอะนะแพท แพทกะ หนึ่งกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะมันมันกินบ่เบิดพี่น้องแพทก็เลย แกะเอาแต่โตบักหอยเพราะแพทเห็นเพิ่นอ้วนเพิ่นพี่แพทเลยมาแกงส้มมื้อเช้านี่ พี่น้องก็แพทอยากสิบอกว่า แกงส้มปลากระป๋องใส่หอยแมงภู่ แบบว่าพอน้ำเดือดปุ๊บปรุงรสปุ๊บเห็นบ่พี่น้องจ๋าแพทปรุงเลยแล้วก็ เอาผักใส่แล้วก็ปิดไฟทันที อยากสิบอกว่าแซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องจ๋า แซ่บแห้ง บ่แม่นแซ่บเล่นๆแซ่บแซ่บคักแซ่บแน่อุ้ย เขาเอิ้นว่าแซ่บนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยจะแม่นแซ่บคักบักหอยโตอ้วนๆพี่ๆซะล่ะอุ้ยสุดยอดอีหลีสุดยอดความแซ่บเลยจ้ะ สิได้ไปหาเก็บอีกอยู่เด้อบักหอยเอาไว้ถ้าแกงส้มเนาะ แซ่บคักแซ่บเนี่ย เก็บข้าวเดียวพี่น้องจ๋าเห็นบ่ เก็บแป๊บเดียวนะจ๊ะเนี่ย โอ้ย สวยงามไปพันถึงยายจอยเก็บผักซี่ล้อมก่อนยายจอย นำหน้าไปเลยจ้ะ ยายจอยจ๋า นี่ สวยเนาะพี่น้องเนาะ เอานี่นี่นี่ผักเสียนพี่น้องจ๋านี่ มันพอเก็บได้ละตัวนี่ เก็บเลยบ่นี่ยายจอย เก็บเลยอยู่บ่ วันนี้เด้อเดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อน เก็บขึ้นมาเก็บขึ้นมาเพิ่นมา โอ้ยล่มล่มบัดนี้เอ้า ล่มล่มพี่น้องจ๋า ผักเสียนผักเสียนมาแล้วจ้าผักเสียนเด้อจ้าเด้อ นี่ โอ้ย เอาไปขันสุ่มจักหน่อยก็ยังดี โอ้ยจะแม่นล่ม พี่จอยว่าสิได้ไปเก็บผัก ผักกวางตุ้งอีกอยู่เด้อว่าซั่น เพิ่นว่ามีออเดอร์เพิ่นว่า มีคนสั่ง หมู่เพิ่นสั่ง <laughs> ขายดีค่ะผักกวางตุ้งนี่มีแต่คนมัก ผักกวางตุ้งผักคะน้า ฝรั่ง โอ้ย ลมเจ้าเอ๋ย <laughs> สงสารข้าหน่อยเถอะ โอ้ยตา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 ย โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมามามา มาพี่จอยจงไว้ให้เก็บนี่ฟ้าเอาเก็บเก็บแข่งกับลมเด้อจ้ะเด้อ เก็บผักเสียนแข่งกับลมจ้ะ ลมแห้งแห้งพ่อแม่พี่น้องจ้ะเก็บอันเรียกน้ำย่อยไปก่อนเด้อเพิ่นเพิ่นขึ้นบ่ทันหลายจ้ะ มองได้ที่พ่อเก็บได้กะย่านพ่อแม่พี่น้องขึ้นฮอด นี่ อันสำหรับคณะทะเลกะไปเบิ่งอะเด้อจ้ะแพทกับพี่จอยไปเบิ่งแล้วเพิ่นกำลังขึ้นตอนน้อพี่น้องจ้ะ เพิ่นกะบ่บ่ทันได้ บ่ทันได้ขึ้นอันนี้ อันนี้ปันไดน่ะแม่จ้ะเนาะ ลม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  เอาอย่าฝ่าอย่าฝ่าให้คอยเก็บก่อน ยายจอยเราอุตส่าห์จงไว้ให้นี่จงไว้ให้กันคือดีครับ <laughs> นี่จ้ะอุ้ยอ่อนรัวงามค่ะพี่น้องดูสิคะนี่ ซ้ำนี่ก็มีแห้งใจได้นี่เก็บผักตามฤดูกาลนี่ นี่เนาะ ไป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  นี่จ้ะนี่จ้ะไป เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ยางเลาะเบิ่งมันมีผักมันมีหอมปลาน้ำเด้อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อ ตำแย่ฝรั่งนี่งามคักพี่น้องหลายคักเนาะ ตำแย่ฝรั่งนะจ๊ะ ยังพันมีเมนูเด้อจ้ะเด้อเพราะเพิ่นก็กินยากเติบอยู่จ้ะ ตอดคนดีดี <laughs> ตำแย่ฝรั่ง นี่แม่นเบิดเลยจ้ะ ตำแย่ฝรั่งเนาะ พาขึ้นเครื่องเขา สิพาลงไปหาพี่จอยจ้ะ เสียงลมเป็นตาย่านค่ะพี่น้องเอ้ยนี่นี่มาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อันนี้แม่นดอกอีหยังก็ไวโอเลตอีหยังนั่นบ่จ้ะพี่น้องจ๋า แต่ว่านี่หอมปลากะละให้หลายเด้อ หอมปลาหลายคักนี่ เห็นบ่จ้ะพ่อแม่พี่น้องนี่ หอมได้อนี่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  นี่ ต้นหอมปลาได้อนี่พุ่นน่ะยาวลงไปหอดพุ่นพุ่นน่ะเต็มอยู่พุ่นน่ะ แต่ว่าอันนี้เขาเจ้าจะว่าสอดสอดไฟไว้บ่สอด หอมปลา ทั้งนั้นเลยจ้ะ จะหอมปลานะจ๊ะ นี่เห็นบ่เนี่ย หอมปลาเด้อจ้ะเด้อ หลายคักแล้วแนมให้ดีเด้อแล้วอยู่ปนก็หยาทั้งนั้นเลยนี่ เนี่ย นี่จ้ะ หอมปลา กินผักแป้นดีๆนี่เอง คือผักแป้นเลย นี่จ้าพี่น้องจ้า เจ๊จอยไปใส่น้อยเนาะคือจังงานนะกลกันอยู่แบบแบบมึง <laughs> นี่จ้ะ ผักแป้นหรือว่าหอมปลา จะสิเอิ่นหอมปลาคือสิเอิ่นผักแป้น แล้วผลคือผักแป้นคัก เนาะเต็มเลยจ้ะ คุณน่ะข้างในคุณน่ะแม่นเบิดเลยคุณน่ะ หลายคัก มาดมา
เลาะปลาอยู่นะเจ้าเอิ้นเอิ้นเจ้า
แม่นเอิ้นกันก็บ่ได้ยินดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหยัง
ออกลงแล้ว แน่
ลมแห้งบ่ได้ยินนี่มามามา
ไปลงไปเอออยู่เลยลงไปกัน ถ้าตะลังบอกห่วย
อันนี้มันแมนมันแมนแค่รอทแค่รอทปลาบ่ฮะ ดมมึงก่อน บ่แมนคิ้วคักบ่แมนเด้อจ้ะเด้อนี่คิ้วคิ้วนี่นี่ผักหอมทั้งนั้นเลยจ้ะนี่อุ้ยเต็มอยู่นะพี่น้องจ๋าพุ่น
เอ็มเป็นดงเนาะ
พุ่นน่ะเป็นดงอยู่ใต้คลองน้ำพุ่นน่ะเห็นบ่ ปาด อย่าปาดดนมาฝ่าวเก็บซ้ำล่มมาหันไหนมาทางนี้
ตรงไปได้
ฝ่าวเก็บฝ่าวเก็บ
ปีที่แล้วมาก
มาดาม
อาจจะยามันขึ้นรวมเขาก็เห็น
แมน
ปีนี้เขามากกว่าหยารวมตะเกียวเอ็ดวันตะเกียว
ปีที่แล้วก็มาได้อนี่กับพี่จอยแต่ว่านี่จ้ะ เลิศบ่คะ พูนน่ะ เสียงลมอู้จะแม่นคัก นี่จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวตักกล่องก่อน
แต่นี่มันโอกาสใหญ่
เจ้าบ่มีโอกาสได้ไงแน่นอนล่ะพูนได้เพิ่นนี่แหละแล้วไงแล้วแล้วไงซ้ำนี่ล่ะนี่ เห็นบ่พี่น้อง เฮาสิตัดเอาแต่ใบเราหัวเราเฮาอย่าไปถอนเพราะว่าเพิ่นสิได้เกิดมาปีหน้า เพิ่นสิได้ปล่อยเสื้อ เป็นเสื้อเป็นแนว นี่จ้ะ นี่ นี่ต้นน้อยๆเพิ่น นี่นี่พี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่งนี่ นี่จ้ะ ผักหอมป้อมหรือว่า สิเอิญสิเอิญอันผักแป้นก็ได้เด้อจ้ะสิเอิญผักหอมก็ได้เนาะพี่จอยเนาะ แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องอยากเอิญจ้ะ
นี่เราบ่ต้องไปเก็บไก่จะมีสุยางอ้อมข้าง
บ่ มีทุกอย่าง มีทุกอย่างที่อ้อมข้างอ้อมแอว
ไม่ต้องไม่ต้องขับรถไปไกล
ไม่ต้องจ้ะ อือ
กินแถวๆนี้แหละ
<laughs>
รู้ม่องมันแล้วก็หากินแถวๆนี้แหละ
ปีที่แล้วที่ไปไกลเพราะไม่รู้จักที่จ้ะ
เราไม่รู้จักที่
เพราะว่าอย่างอันถ้าลังเทือมันเฮากับคนนะนักล่านักเก็บเนาะ นี่ เก็บไปทั่วละจ้ะ
ไปรอบไป
แมน นี่
นางเก็บนางเล่ม
จ้ะค่อยๆเร่งเอาตัว
คอยเล่มไปจ้ะ
มามามาเก็บ
ไปเลยเก็บไปเลย งามค่ะบนหัว
โอ้ยพุ่นอ่ะเต็มอยู่เห็นบ่
ที่ไปมาน้ำด่างไป
ไปลาว
เนี่ยมาจอดรถอยู่นี่เนี่ยมันว่าไม่ มัน
คือคักแต่ว่าติ
คือคักแท้สันเดียวนี้ แล้วเพิ่นพ่อใหญ่เพิ่นก็ยืนเบิ่งอยู่พ่อใหญ่เพิ่นอยู่ฟังเพิ่นมาทำความสะอาด
อืม พ่อใหญ่แล้วก็สิว่าเจ้าเฮ็ดหยังล่ะยาย <laughs>
ก็เลยบอกพ่อใหญ่บ้านข่อยมายืนนั่น
เลิศแห้งพี่น้องเอ้ยเบิ่งดอกไม้ไปนำเด้อจ้ะเด้อแนมบ่เห็นต้นอัน ต้นอันผักหอมกะหอมปลากะแนมต้นอันนั้นไปเด้อ แนมดอกไม้ไป
ยังไม่ไป
นี่จ้ะแล้วนี่เราเราเราแก่พ่อเก็บแล้วนี่ เราสุดยอดแล้ว อืม
เดี๋ยวเราความงามแล้ว
อืม เราสุดยอดแล้ว
สักอัน
<laughs> ระวังหัวขวมเด้อ สิซักกล่องแต่ของหัวซักว่าติ <laughs>
ว่าสักคิดชวนลงไปมันน่ะ
สิไปใส่
สี่สิลงมา
อ๋อ <laughs> เอาเอาเอาโอ้ยโอ้ยพี่น้อง เห็นหยังบ่บุญไปจอยตกน้ำพุ่นน่ะอุ้ยอุ้ย
พวกเจ้าบ่มีพวกเจ้ามีโอกาสได้เห็นแล้วปานนั้นดอก
เกือบ โอ้ย พลาดโอกาสนั่นไปทันทีเลย
ป้าโอกาสนั่นเพราะท่านจะได้ขาย
เสียดาย <laughs> โอ้ยไปแต่อยากหัวเพิ่นสิตกน้ำเมื่อกี้พี่น้อง
ขายกันคักๆแล้วพ่อแม่พี่น้อง อัน
บ้าแพ้ก็คือบ่หันกล่องไปทางนั้นหึ
เออ
โอ้ยเอาเนี่ยมาแน่เนี่ยมาแน่พุ่นน่ะอุ้ยเลิศเลิศแห้ง
ฮะ
เลิศเลิศเลิศ
พ่อแม่พี่น้องจ้า คักจะได้คักจะได้
บ้าคือคักแท้คะ
คุณนะ
เลิศเลิศ
อันย่านตายแต่บ่ได้ฟิวพ่อแม่พี่น้องหัวเลยสิ
เอาละคือบ่หันกล่องตะของไป
หันแล้วหันแล้วเหลือแต่กด
เห็นบ่
เหลือแต่กดเอาบ้านหันมา
เอา โอ้ย
อุ้ย
เบิ่งเบิ่งเอาเบิ่งดู
พอแล้วพอแล้วกดกดหนากดหนาหนากลับมาทางพี่ค่ะ
เอาเจ้า
กดหนามัน
นี่บ่ กด
กดบ่บ่ กดมองปุ่มหนามันเห็นไหม
นี่
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นมือติดแล้วนั่นแหละบอยขึ้นไปวุ่น โอ้ทางมันนั่งพี่ <laughs> ประมาณ
เจ้าบ่ได้เท่นกล้อง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เท่นตอน
พี่ ลืมหันหนามาพ่อกิน
โอ้
อืม มันน่ะ
ย
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเลย
เอาเอาเอา
ย่านแต่บ่ได้ฟิวได้วิวหัวซักหัวความน้องนี่ละจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าบางนึงกัน <laughs> อันเศร้าใส่ใหม่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นนึกว่าเพิ่นจอยสัญญาที่ไหนได้
ว้า
<laughs> ที่ไหนได้หัวสิซักลงน้ำมาดามก็จับภาพบ่ได้โอ้ยเสียดายค่ะพ่อแม่พี่น้อง
บ่ได้บ่ได้เสียดายค่ะพี่น้องจ๋า
เอ้ย
เฮ้ย
จะหนาวไหม <laughs> มีการมาเอาไหมจะหนาว
เสียดาย จับภาพอันพี่จ้อยสิตกน้ำบ่ได้
<laughs> สิฟ้าไปขายซาลาเปาติพ่อแม่พี่น้อง
เอา ขี่ค่อยๆพออันแน่อีพอข่อยเอ้ย
เออ
ข่อยสิตกใจ
สงสัยเฝ้าเอาหัวเข้ากล้องเข้ากล้องเข้ากล้องพุ่นนะ
อันเขาสิว่าอัน แล้วหมู่เจ้ามาเฮ็ดหยังกันอยู่นี่เขาสิว่าล่ะ
มึงแม่จ้าพ่อแม่พี่น้อง
ข่อยเก็บผัก
มาเก็บผักไปคั่นสม
อืม เก็บผักป่า
งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ยพุ่นเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง
งามเนาะ เลิศเนาะ
แม่นเมื่อได้นี่จ้านี่แม่นเมื่อเลยเลย
<laughs> อย่าไปนับหญ้าใส่เด้อ
เก็บไปเก็บมาย่านบ่ทันมาถามพ่อแม่พี่น้องจ้า
แม่นเบิดนี่เพิ่นว่าแม่นเบิดพี่น้อง
แม่นเบิดนี่แม่นเบิด
อย่าไปแนมมึงหญ้า
อย่าไปแนมเบิ่งหญ้าพ่อแม่พี่น้องแนมมึงแต่ต้นหอมมาแน่แนมมึงสบายจังสีกันมานี่พ่อแม่พี่น้องจ้า
เอาแต่ต้นหอม พี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อยู่ขนาดจ้าพ่อแม่พี่น้องงาม
งามเนาะ เก็บข้าวเดียว
ปีนี้เขาก็ได้กินอันสมผักหอมบัวแต่หัวเว้นแต่นอ
จัก
เอ้ยคนวาสนาดีไป
วาสนา
คนวาสนาดีไปทางใดกับพ่อพ่อแม่พี่น้องจ้าบวนแล้ว
พุ่นนะ พุ่นแล้วเอ้ย
คักซะได้ละดิ
คักคักคักเบิ่งเบิ่งเราเก็บ งามคักพี่น้องพุ่นนะ
นั่นล่ะจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
งามเด้องามเด้อ
เฮ้ยภาพสวยสวยเก็บภาพสวยๆนะจ๊ะ
เก็บอันเก็บเท่าละเก็บเท่าละ เก็บละเสาะเท่าละยอดบ่ได้พ่อแม่พี่น้องยานบ่ได้หลายหลุมเอาซุ้มเอาซุ้มเอา
อืม เลิศเลิศค่ะค่ะเอาเลิศเลิศ
เรื่องงามค่ะจ้ะ
เอาเฮ็ดดีๆแล้วสิส่งรูปไปให้นำ หนึ่งสองสามเลิศค่ะเลิศเลิศ บ้านเดี๋ยวส่งรูปมันนั่นให้อยู่
รูปยังคะ
อันรูป อันนั้นน่ะล่ะ
โอ้ ไว้แล้วล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ
อันที่เฮาไปเก็บอันนั้นกันน่ะไอ้
เจ้าส่งให้ข่อยข่อยส่งให้เจ้านี่แหละพ่อแม่พี่น้องสุดท้ายก็บ่ค่อยได้ใส่ดอกรูป
บ่
บ่ค่อยได้ซื้อ
จักทายเฮ็ดหยัง
จักไทยเฮ็ดหยัง
ทายหลายก็โตเลือกหลายก็งง
แม่น
อีหลี
เลือกไปเลือกมาหังบ่พอซ้ำนี่เห็นบ่นี่กอนี่มาเปิดเอาบ่เบิ่งนี่เบิ่งนี่เห็นบ่นี่พุ่นน่ะเบิ่งบอกพ่อแม่พี่น้องเบิ่งไงนี่
บ่เลือกไปเลือกมา โอ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่
เป็นกอเป็นกออยู่กันยังวะ
นึกว่าเราเว้าเล่นมันแม่นอีหลีแต่มันผักหอมมันมันต้นหอมอีหลีเบิดเลยจ้ะหอมปลาแพ้ก็นึกว่าหญ้า
ต้นหอม
เฮ้
<laughs> ที่จริงเพิ่นสิบอกว่าพี่พี่ใส่แว่นตามาในพี่พะนะใกล้แล้วล่ะจ้าพ่อแม่พี่น้องเลย
เฮ้
ใกล้สิบ่เห็นหยังแล้ว
นี่เบิ่งพ่อแม่พี่น้องจ้างามค่ะ
หลานไส้ก็หาขวบแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้า ย้อนว่าจอยเอาผัวแต่น้อยก็เลยได้หลานเร็ว <laughs> เบาเล่นเบาหัวนะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
โอ้ยก็บ่ไหวดอก
พ่อได้มวนดีนั่นกันจ้าพ่อแม่พี่น้อง
พอได้พี่น้องหัวนั่นแหละ
ผมแม่นจ้าเบิ่งแล้ว
เดี๋ยวก็สิยามใดก็ เว้าแต่คำเก่าๆผัดสิเบื่อละ
แม่น แม่นอยู่
อืม
หาคำคำใหม่มาบอกให้ฟังเลยนะบัดสิว่าอีกละ โอ้
ผัดสิเว้าขึ้นเอาผัวแต่น้อยว่าแต่
บัดสิว่าขึ้นเอาผัวแต่หน่อยพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นแต่แม่มันลูกมันก็เอาผัวแต่หน่อยคือกันละ
เออ หัวสะถอบ่ติ
ให้หัวเถอะเถอะ เบาพื้นเจ้าของกับหัว พ่อแม่พี่น้องจ้า
อัน
ม่วนแต่ละเบาพื้นเจ้าของ
เอาดีๆเด้อมันสิตกลงไปหันเด้อ
อีกแล้วบัดสิทำหัวไปหัวมาบัดสิหายคนหายลงกันก็พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องพวกเจ้าเห็นบ่พุ่นน่ะ
เราเหล่าเอาเหล่าเอางามค่ะอุ้ยพุ่นน่ะ
เบิ่งเบิ่งมาเบิ่งพุ่นน่ะ งามบ่พุ่นน่ะ
พี่น้องงาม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 อุ้ยพุ่นน่ะ
อู้หอมขนาดหอมหอมค่ะหอม
อุ้ยสุดยอดเลย ใครอยู่หม่องนี้บ่ค่อยล่มแห้งเนาะ ล่มบ่ค่อยแห้ง
อ๋อ
โอ้ยเมื่อกี้นั่นโอ้ยลมจะว่าพัดแผดสิตกข้างทาง
เสแล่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 ไปเองมีแต่ผู้ใจจอยซะเลย
เซ เออเซอีหลีบ่ได้เว้าเล่น
เสอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
เซอีหลี
อันเอ้ยอันอาปากก็บ่ได้ขี้ฝุ่นขึ้นมาบ่ตัวนี้ ปิวเข้าปาก บอกก็บ่ได้ ว่ายังได้ขี้ฝุ่นเต็มปากขี้ดินเต็มปาก
คือได้บรรยากาศดีแท้มาเก็บผักริมคลองน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
อืมเป็นยังไง ปลูกไว้พ่อแม่พี่น้องจ้า
สุดยอดเบิ่งเบิ่งงามค่ะพี่น้องจ๋านี่ งามเนาะนี่
ปลูกไว้ งาม
เหือสุดยอดเลยจ้ะ พ่อใหญ่เราปลูกไว้ให้เฮาล่ะพ่อใหญ่ แล้วว่าบ่ไถถิ่มดอกกันปลูกไว้ให้สองคนนี่มาเก็บแล้ววะ
บ่ประกล้าไทยทิ้งกับทางนี้เพราะเราไทยบ่ถึง
คุณน่ะพี่น้องทั้งไตคุณงามค่ะคุณน่ะ
คุณน่ะ โอ้ย ระวังหัวซุบเด้อมาดามเด้อ
จ้าจ้าย่านอยู่ย่านอยู่ย่านหัวซุบลงไปนี่อยู่
ระวังมาดามหัวซุบหัวใส่ลงไปนะจ๊ะ
ย่านอยู่จ้ะ
โอ้ย
ย่านหัวซุบนี่แหละ นี่นี่นี่โอ้ยดึงเด้อ
มานี่สิเก็บให้
หัวเพิ่นเอาเอาเก็บเก็บ
เดี๋ยวถ้าเก็บนี่ต้องเอาขายันก่อนนะพ่อแม่พี่น้อง
ได้ ได้ได้เจ้าบ่ ได้บ่ล่ะ
อีหยัง
ได้เจ้าบ่
เอาแต่ของเธอแล้วพ่อต้องเอาของฉันของฉันปิดแล้วค่ะ
เอา
มาเก็บมาทายเอาพี่พี่
เอาเอา
ทายมาเก็บพี่ มาทายพี่มาเก็บพี่พี่สิทายป่ะวะ
เออ
มาทายพี่พี่สิเก็บโอ้จักมันหน่อยยังดอก
จักว่าเว้าอีหยัง
<laughs> อย่าแต่เขาแย่งเบาเอา
กับมื้อนั้นนั่นที่เก็บอันนั้น หญ้าหางมาน่ะมันแมนอยู่มันแมนหญ้าหางมาที่กินได้อยู่พี่จอย
วางถึง โอ้ แมนอยู่มันสีน่ะมันกินได้อยู่แต่ว่า
บัดที่นี่มันขึ้นล่า จนว่ากุยออกแล้วเฒ่าแล้ว
เอาตี
บ่ออกจังไดเก็บควนทวนทวนทวนอยู่
ก็ว่าอีก <laughs>
<laughs> ละออกมันออก
เกสรมันปิวอ่ะ
แล้วเฒ่าแล้ว ล่าขึ้นเบิด
ก็ว่าอีกละโอ้ย
บัดนี้เอาเอามาเทออกกำลังว่าสิเฮ็ดอิหยังกิน อันอันห้อยล่าเพิ่นตกออกใส่ถังนะพี่จอยเขียวเงาเงา
<laughs> เออ โอ้
โอ้ย
ย
แล้วเฒ่าเบิดแล้ว
ไปบ่ทันไปบ่ทันเพิ่นเบิ่งแน่
อุ้ยพี่น้องเอ้ยจะมันงาม มีแต่กองามๆ
อู้
ขันสมให้กินได้เด้อ
เอาไปคั่นไม่กินนะเด้อ <laughs> ไปสิเก็บเจ้าก็ไปคั่นมันสิเสียของหมดแล้ว
เอา แกงกะคั่นคือวันกันกับอันกระเทียมเฮานี่ละ แบบเดียวกัน
ที่ได้คั่นอยู่ดอกพ่อแล้วก็ได้
อืม ตัวนี้ก็คั่นคือกระเทียมเฮานั่นละมันคั่นเป็นแล้วก็คั่นให้กินแน่ผู้ใดเพิ่น เว้าก็เว้าสมผักเสียนน่ะไอ้สมผักเสียนว่าซั่นเว้ยใจเพิ่นอยู่นำผักเสียนได้อย่างนี้
<laughs>
ผัก
สมบัติ
ไอ้สมผักอัน กระเทียมปลาเฮาน่ะเหลือถุงเดียว
เที่ยปลา สิได้พากันไปหาเก็บอีกแล้วเด้อ
สิไปหาเก็บอีกได้บ่ได้
บ่ได้เด้จังไรซึ่งสิเท่านี้หมดมัน
อืมเพื่อสิเฒ่านี้เบิดได้
กินไปที่ข้าเลียไก่อีก
แต่ถุงเดียวอีหลีเหลือถุงเดียว
เว้ย
เอาออกมากินก็แซ่บตัวล่ะ <laughs> อืม
แซ่บเมื่อวานนี่กินถุงหนึ่งผู้เดียว
กรอบซะละเนาะอุ้ยตรงเนี้ยพี่จอยแล้วลาวเอาพี่น้องงามค่ะ
โอ้ อืม
คุณน่ะ
หัวซุปพ่อพ่อแม่น้องพ่อแม่พี่น้องเอาหัวซุปลงไป
เบิ่งเบิ่งพี่น้องจ๋าเบิ่ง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 บ่แม่นธรรมดาเด้อพุ่นน่ะ
เก็บธรรมดาโลกว่าจำพ่อแม่พี่น้อง
คันตกลงไปนี่แพ้กะคั่วบ่ทันนะจ๊ะบอกไว้ก่อน <laughs> โอ้ยเอาเป็นสันเลยบ่
ถีบตื้มรถน้อง เอาจังซั่นเลยเพราะว่ามันเศร้าบ่ทันละถีบตื้มมันแห้งมันเปียกมันจะเดียว
มันจะได้จังไปงามอยู่ทางใต้
มันไก่น้ำ
เอาแต่เอาแต่ผักหอมเด้ออย่าเอาหญ้าเด้อ
โอ้ยจังมาเรียกเอา
โอ้ย <laughs> ภาสิว่าคือได้หลายแถวว่าติเพิ่นมาเลือกเบิ่งเอามีแต่หญ้าทั้งนั้นยายจ้อย
หญ้าน้ำละน้อง มีแต่หญ้าผักหอมไปใส่ว่าสิ
หญ้าเต็มอยู่ แต่ว่าของมองฟังคุณก็มีอีกเด้อค่ะ
ข้างไหนคะ
นั่นน่ะฟังต้นไม้อั่น
เออมันว่าไหนไง
เอาไว้ก่อนเนาะ
ไปก่อน
ให้เราใหญ่ก่อนเราค่อยมาลาวเอา
เนี่ย
คุณน่ะ พี่น้องจ้าเบิ่งเบิ่งเราลาวเราลาวเอาลาวเอาลาวเอาเด้อ
นึกว่าถอนกะ
<laughs>
อืม
นั่นน่ะมองหันละลาวมาเออพอมาเลือกเอา
อืม
เอาเลือก
พูดนะเอ้ย
งามกระโดดคุณน่ะ
เว้ย
สุดยอดเลยมันก็มีแต่ผักนี่แหละ
มันจะพัก
หญ้าก็หญ้าแหวหมูกินได้อยู่ดอกเนาะ
<laughs> อยู่หมู
หูจักบ่หญ้าแหวหมู
ยัง รู้จัก
อันสีหมวกเจ้านี่มันเข้ากับธรรมชาติเลยเนาะ
งามกันยังวะ
งามคักกลมกลืนกันเลยไหมสวยข้ามสวยข้ามโอ๊ย สวยข้ามว่าซั่น <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเจ้าผู้ใดสิแย่งเว้า
มันยังดอกเทิน ให้โอ
มากัน
ให้โอกาสยืนเบาอยู่ผู้เดียวกันยังยานเขาอย่างนึงจะมันเบาผิดเบาถือ
เป่าพิษเป่าถือคือเก่า ไปอยากหัว
พูดน่ะมาเบิ่งเอาบัดเทนี่
โอ้ยเลิศคักเนาะพุ่นน่ะว้าย
อันที่ติดมานี่ก็บ่แม่นหยังดอกการนั่นล่ะอันอิหยังกันล่ะผักชีล้อมหั่นล่ะ
ไอ้ ผักซี่ล้อม
อืมพูดน่ะ
ซี่ล้อม ผักซี่ล้อมก็หอมหอม
บ่ไปใส่กระตาเจ้าติ
ว้าเอาใส่รถ
มาไปไว้
ไปดองนี่ ต้นนี้นี่จะสิเดี๋ยวสิเก็บให้เจ้าหั่นล่ะ
อืม
เพราะว่า มันคั่นให้มันได้พ่ออันนี้แล้วก็ ก็จะเอาไปจักหน่อยแบบถ้าใส่ปนใส่แจว
อืม ไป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 
สุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บผักซี่หลอมจักหน่อยกันเด้อ
เก็บไปใส่กันลูก
นี่ บัดนี้นี่ เก็บผักซี่หลอมได้บัดนี้ โอ้ยลมจะได้จะมาตบถ่ายเนาะจ้ะเนาะ ลมคือมาแห้งตบถ่ายจ้า
มันนี่
เอาอีกจักหน่อย
พี่น้อง เก็บงามๆเก็บงามๆให้เพิ่นเบิ่งค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เอ้า พุ่นน่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย งามคักหลาย พุ่นน่ะ MADAM HED เพิ่นน่ะมันนั่ง งุ่มๆซ่าๆอยู่ในดงผักชีล้อมพ่อแม่พี่น้องจ้างามคักพุ่นน่ะ
เฮ้ยพูดอ่ะ เว้ย
งามคักงามแน่เด้อบ่แม่นธรรมดาเด้อจ้ะ
เก็บเก็บไปเก็บมาภาษาใจยานไปเก็บดอกไม้ก่อนนี่ใส่พี่น้องจะแม่นเรางามค่ะ
<laughs>
เบิ่งนี่นี่ดอกไม้ได้นี่นี่จะแม่นงามนี่นี่กำลังสิขึ้นมาให้เพิ่นเบิ่งนะพี่จอย
ดอกไม้จ้ะอันนี้ดอกไม้ แม่นพุ่นน่ะ
นี่เห็นบ่นี่ดอกสีม่วงนะคะนี่
พุ่นน่ะดอกเพิ่นน่ะ พุ่นน่ะ
สวยสดและงดงามมากนี่นี่
ใช่ค่ะ
อีกเจ้าหน่อยสิย่านได้เก็บ
เก็บกินหมดพ่อแม่พี่น้อง
ถ้ากินใจเนี่ยว่ามันบ่เหลือ
วายบ่ว่าแล้วจ้ะ <laughs> ลองเบิ่งซิมกันนะว่าติ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอออุ้ย
อันนั้นเก็บยอดอันนั้นเพิ่นที่กำลังปงขึ้นมาจังซั่นเนาะงามๆเนาะอืมนั่นล่ะ
แม่นนี่มันงามเพราะต้องเก็บหยอดอ่อนๆได้พักซี่หรอก
อืม
นี่
ไปออมใส่อัน
หวาย
เอาไปออมใส่อันปลาใส่หมูติดมันเนาะไก่ติดมันมื้อนั้นเนาะ
แม่ หวายแซ่บ
อ๋อ
ผักที่เท่าใดมื้อนี้ก็เลิศนะคะ
เลือดจ้าเลือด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 
ต้นนี้แก่อยู่อยากแก่อยู่แต่ก็อยากเก็บเพราะเรางาม <laughs> เราหยอดใหญ่ซะเหลือเกินพี่น้องเอ้ย
<laughs>
โอ้ยหลง ในความงามของธรรมชาติเนาะ
จ้าแม่นอยู่
จะแม่นเรางามค่ะ โอ้ย
เดี๋ยวก็แดดบดเดี๋ยวก็แดดออก
จักอีหยัง
ฮึจักว่าอีหยังกระดอกกระเดีย
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วบ่จ้ะ
ซ้ำนี่ก็พอแล้วนี่เบิ่งเบิ่งนี่นี่
โอ้ยพุ่นน่ะ
นี่มันเลิศแล้วซ้ำนี่ก็พอแล้วนี่
เดี๋ยวออมออมใหญ่หนึ่งพุ่นละ
ที่เก็บมัน ได้ออมได้ออมใหญ่นึงแหละแม่น
อืมจ้ะ
นี่คลิปนี้เพื่อนก็สิฝากไว้ซ้ำนี่ได้อจ้ะเด้อ
จ้า
เบิ่งแน่นี่ผักเสียนได้เก็บซ้ำนี่ก็มีแห้ง
มีแห้งแล้วใครก็บ่ได้เก็บจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า
มีแห้ง หวาย ซ้ำนี่ก็เลิศแล้ว
คักหลายก็ยังว่า
ไปละพ่อแม่พี่น้องจ๋า
จ้ะ
กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนที่ติดตามด้วยจ้ะเด้อขอบคุณ
ยังยังเหลือไปเห็นดอกไม้อยู่พ่อแม่พี่น้องยังเศร้าไป <laughs> อัน
จะเอาดอกไม้วันนี้เรางามนี่
กราบขอบพระคุณยังเศร้าไปใส่ดอกไม้เพิ่นสิเก็บดอกไม้พ่อแม่พี่น้องจ้ะ
บ่จะ อย่าเก็บให้เบิ่งอย่าเก็บให้เบิ่งว่าเรางามความงามของเรา
อืม แม่นอยู่
ความงามของธรรมชาติเบิ่งพุ่นเด้อให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะพุ่นน่ะ
พุ่น พุ่นนะจ้ะพุ่นเห็นบ่พุ่น
งามคักงามแน่ จากไปด้วยดอกไม้สวยๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนั่นน่ะ
นะจ้ะ
ชมเอาความงามของธรรมชาติจ้ะงามคักงามแน่
เบิ่ง พาไปเบิ่ง
นี่ ให้เบิ่งความงามของธรรมชาติดีกว่า
ไปย่างย่างต้นหนาไปเจ้าน่ะไปย่างเอิ้นเฮ็ดหน้าสวยทั้งพุ่นน่ะอุ้ยคักแท้เด้เดี๋ยวนี้พุ่นน่ะไปลาวไป <laughs> ไปตำมะปูสาดกินตำบักฮุงเนาะพุ่นน่ะ
แม่ โอ้ยสักมือนึงสิว่าปูสากินตำบักหุ่งนะจ๊ะเด้อไปไป
เอ้ยคักเอาแนวมาปิ้งมาย่างพอนอยู่ข้างในพุ่นน่ะ
แม่พุ่นน่ะโอ้ยขอสินอนลากไปนี่คันบ่ญาติของเฮฟขอสินอนลากไปเลยพ่อแม่พี่น้อง
นอนถอนหัวงอกเนาะคือสิคัก <laughs>
ถ้าไอ้ย้อนก็ไปคิดพี่จอยมา
เอ
ตอน้ผมงอกมานอน
ย ปล่อยเข้าเจ้าเล่นน้ำเขาก็ตำบักฮุงปิ้งปลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
แม่ รู้เปิดนะคะคุณ
เอ
ถ่ายว่าเทพนิยายพุ่นน่ะเนาะมันงามอีหลีเด้อพุ่น
้ยงามคักหลาย เอ้ย โอ้ยงามงามภาพนี่งามเบิ่งนี่
เนาะแนมไปเบิ่งเบิ่ง
แดดบดนี่งามดีขนาดโอ้ยสุดยอดสุดยอดมาดามค่ะ
สุดยอด ไปไปพ่อแม่พี่น้องส้มพ่อละไปความงาม
พ่อละจ้ายัง
ลาไปก่อนเด้อจ้ะเด้อเจอกันคลิปหน้านะคะ
จ้า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปด้วยรั่วกดกระดิ่งกด
ค่ะ กดแชร์
subscribe
กดทุกสิ่งทุกอย่าง
แมน แกจะสิละจ้ะพี่น้องติ๊งติ๊ง
ติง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 
ไปแล้วจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้ะเด้อสวัสดีจ้ะรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะกดตัวสีแดงมาเนาะ
จ้ะแมนค่ะ